ผมผมขอเกริ่นนิดนึงคือผมสอบสอวนฟิสิกส์ไอตัวเนื้อหาเนี่ยผมรู้ค่อนข้างจะครบ แล้วก็เลขก็คือเนื้อหาไม่ครบ แต่ว่ากล่าวว่าประยุกต์ ปานกิจศิริพิชิตผล ชื่อเล่นว่าเฟรมครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาอันดับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะวันนี้ก็เจอกับพี่เวียนอีกแล้วนะคะแหมวันนี้นะคะพี่ก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษลูกมาให้เราสัมภาษณ์จะบอกว่าคนนี้เลิศมากเพราะอะไรคะเพราะเป็นถึงที่หนึ่งหมอจุฬา นะคะซึ่งถูกสัมภาษณ์โดยใครที่หนึ่งหมอจุฬาเหมือนกัน <laughs> นะคะนะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะที่หนึ่งหมอจุฬาปีนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมปานกิจศิริพิชิตผล ชื่อเล่นว่าเฟรม จบจากเตรียมอุดมศึกษาครับ เป็นที่หนึ่งแพทยศาสตร์จุฬาปีหกห้าครับ
นี่เห็นไหมคะวันนี้เชิญน้องเฟรมมาถามเจาะลึกๆเลยนะเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบว่าเตรียมตัวสอบยังไงวางแผนยังไงเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จคำถามแรกเลยค่ะถามตรงๆเลยค่ะกินอะไรเป็นอาหารคะชอบกินอะไรคะ
ส่วนตัวชอบไก่ทอดครับผม
ไก่ทอดนะคะต้องกินไก่ทอดลูกที่หนึ่งบอกจะกินไก่ทอดปีนี้นะคะอ่ะคำถามที่สองค่ะมีคนชอบถามมากเลยมูยังไงคะมูที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ว่าก็ก็มีครับ ก็คือ
อ่ะที่ไหนบอกเลยบอกเลยบอกได้ไหม
ผมว่าผมว่าอันเนี้ยแล้วแต่ความสบายใจ เราเชื่อวัดไหน เราก็ไปมูวัดนั้น
เราไปวัดนั้นอ่ะแล้วหนูไปวัดไหนลูก
ไปวัดเล่งเน่ยยี่ครับ
วัดเล้งในยี่นะ
ตอนนั้นไปวัดหลวงพ่อโสธร คือผมเป็นคนฉะเชิงเทรา
วัดหลวงพ่อโสธร อ๋อคนฉะเชิงเทราอ่าเริ่มเตรียมตัวแต่ชั้นไหน
ครับ มันแต่ละวิชาไม่พร้อมกัน อังกฤษเป็นวิชาแรกที่เริ่มฟิตจริงจังครับ ปิดเทอมม สี่ ขึ้นม ห้า เพราะว่าตอนนั้นมี plan ว่าจะยื่นรอบหนึ่ง
อื
แล้วแล้วอังกฤษเป็นวิชาที่ผมมารู้ตัวว่าอ่อนที่สุดจากจากคะแนนเข้าเตรียม
ม อืม เดี๋ยวขออนุญาตทวนนิดนึงเพราะในคำตอบมีแง่มุมที่น่าสนใจมากคือมีการ plan รอบหนึ่งด้วย
ครับผม
คู่กับรอบสามคือง่ายคือเราแทงสองขา
จริงๆตอนแรกคือจะเข้ารอบหนึ่ง
อ๋อรอบหนึ่งแทงแทงแทงกักเข้ารอบหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็มาสำรองได้รอบสามเพราะฉะนั้น
ใช่ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้
วิชาแรกที่เรา plan เอาไว้ก็คือ
อังกฤษ
อังกฤษถูกไหมแล้วเวลาเริ่มของเราคือสองปีเลยนะ
ผมครับ
คือไปเทอมสี่ขึ้นห้า
ครับผม
อ๋อนี่คือการเริ่มต้นก่อนได้เปรียบจริงๆใช่ไหมครับถามหนึ่งอันเริ่มวางยังไงตอนเริ่มจริงจังสี่ขึ้นห้าคือเริ่มยังไง
งั้นงั้นเริ่มจากอังกฤษก่อนเลยแล้วกัน
อ่าอังกฤษเออ
คืออังกฤษผมเข้าขั้นอ่อนมากๆ ช่วงม สี่ ม ห้า ผมเลยเก็บอะไรที่เราจะจำไปในระยะยาวครับ คือ grammar เป็นอะไรที่พอเรารู้แล้วมันจะติดตัวเราไป อ่า ผมก็เริ่มจากตรงนั้นก่อน
อ่า grammar ก่อนใช่ไหม
หลักๆคือ grammar เป็นหลัก vocab เข้ามาเสริมนิดหน่อยนิดหน่อยเรื่อยๆ
grammar เป็นหลักก่อน vocab เสริมเอา vocab กับ grammar
ครับ
แต่พวก writing listening อย่างบอกก่อนว่ารอบหนึ่งเราต้องสอบตัว
ยัง
ไอเอลถูกไหมแล้วพอตอนม
ไอเอลจีแมท
ห้า ได้เริ่มจากวิชาไหนไหม
ผมผมขอเกริ่นนิดนึงคือผมสอบสอวนฟิสิกส์
อ่าสวนฟิสิกส์ด้วย
มันมันแปลว่าไอตัวเนื้อหาเนี่ยผม รู้ค่อนข้างจะครบอยู่แล้ว แล้วก็เลขก็คือเนื้อหาไม่ครบ แต่ว่ากล่าวว่าประยุกต์ได้
คือต้องบอกก่อนเพอพี่เขาเริ่มเร็วเพราะฉะนั้นจะให้มาแบบว่าเฮ้ยสองปีก่อนล่วงหน้าให้แบบโฟกัสที่แบบกสพทคงไม่ใช่ถูกไหมคะก็อะไรมาอังกฤษฟิสิกส์เลขแล้วตอนเตรียมฟิสิกส์กับเลขเนี่ยเตรียมใส่ยังไงแชร์เคล็ดลับให้น้องได้ไหม
เอาวิชาฟิสิกส์ก่อนแล้วกัน เป็นวิชาที่ผมเข้าสวนคือเนื้อหาผมเรียนเกินเกินไปอยู่แล้วสำหรับคนที่มี
อืม
concept ในหัวค่อนข้างแม่นเนี่ยหรือรู้เนื้อหาอยู่แล้ว การที่พยายามจะเอาคะแนนฟิสิกส์เยอะๆหมายถึงว่าเก็บทุกเม็ดให้มันได้ร้อยเต็มอ่ะมันอาจจะใช้เวลามากกว่า การที่เราเก็บให้ได้แบบสักเก้าสิบขึ้นอ่ะมันมาใช้เวลาไปมากกว่าเยอะ
อืม
ผมเลยตัดสินใจว่าเราอาจจะไม่ต้องแบบเก็บให้มันครบทุกเม็ดแต่เอาเวลาไปทำวิชาอื่น
อืม
ก็คือเราเน้นโจทย์เอาให้มันรู้ว่าเราพยายามเท่านี้กับแนวโจทย์แบบเนี้ยให้มันการันตีได้ว่าฟิสิกส์เราน่าจะไม่ใช่วิชาฉุดก็พอ
ฟิสิกส์ต้องทำโจทย์ถูกไหมลูก
ผมเรียนผ่านโจทย์เป็นหลักจริงๆแล้ว
เรียนผ่านโจทย์ใช่ไหมอันนี้แชร์วิธีการเรียนผ่านโจทย์ให้น้องๆได้ไหม
ผมผมผม ก็การเรียนผ่านโจทย์มันไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนเนื้อหาครับก็คือผมเรียนเนื้อหา แต่ผมเป็นคนที่จำ concept การคิดจากโจทย์ ก็คือพอเราเรียนเนื้อหาปุ๊บเราจะมีร่างคร่าวๆว่ามันมันน่าจะประมาณนี้ เวลาเรามาทำโจทย์เนี่ยเราจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาจะเน้นจุดไหน
อ่าอ่าใช่
แล้วเราค่อยไปจำว่าจุดเนี้ยเขาเน้นนะ แล้วเราค่อยขยายไปอีกนิดนึงของกรอบนั้นก็คือแทนที่เราจำเป็นวงกลมใหญ่ๆเราจำเป็นวงกลมเล็กๆที่ค่อยๆขยาย
อ่า อ่า
พอเวลามันมาบวกบวกบวกกันนะมันก็เข้าใกล้วงกลมใหญ่เอง
อ่าก็แสดงว่าช่วงถัดจากฟิสิกส์เลขก็คือชีวะ
ชีวะเก็บเรื่อยๆครับ
ชีวะเก็บไปเรื่อยอ่าชีวะเก็บไปเรื่อยโอเคแสดงว่าตอนจบม ห้าขึ้นม หกก็คือจะเก็บที่เหลือ
ใช่ครับ ก็ไทยสังคมเนี่ยผมทำตามเทรนด์เลย คือไปเก็บท้ายๆประมาณช่วงม ห้าขึ้นม หกเนี่ยค่อยค่อยเริ่ม ข้อสอบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของไทยมันจะเป็นแนววิเคราะห์ครับ แปลว่าเราไม่ต้องไม่ต้องเก็บเนื้อหาบวกมาเรื่อยๆ มันใช้ skill ในห้องสอบเลยเอาจริงๆมันคือ BMAT นะครับ
มันคือ บีแมท
มันคล้ายๆ BMAT อ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเตรียมตัวคุ้มด้วย
อ๋ออันนี้อันนี้
คือ
insight ใหม่เลยนะมันได้ความรู้สึกเราคือเป็น บี แมท
มันคล้ายๆครับ
คือไทยสังคมไม่ได้น่ากลัวที่คิด
ไทยเอาไทยก่อนเลยไทยไทย
ไทยก่อนไทยไม่ได้น่ากลัวที่คิด
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อ่ามีหลักภาษาเยอะไหมไม่มาก
หลักน้อยครับ
หลักน้อยแต่ใช้การใช้
หลักหลักคือส่วนจำอ่ะน้อย
อ่าแต่ใช้ skill เช่นจับใจความเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ครับจับใจความ
จับใจความ
แล้วก็มันจะมียากๆหน่อยก็พวกราชาศัพท์อะไรที่จะเป็น part จำครับ อันนี้ส่วนนี้ยากแต่เปอร์เซ็นต์จะน้อยจำนวนข้อน้อย
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เอางี้ไอ้วิชาที่ผมเตรียมแบบรวดเดียวอ่ะจะมีไทยสังคมความถนัดแพทย์
อ่า อ่า
คือช่วงเรียนเอาแค่เนื้อหาก็คือเก็บรวดเดียวไม่พยายามเรียนมาก่อนจริงๆผมเคมีด้วยอีกตัวหนึ่ง
เป็นแบบ เคมีด้วยโอ้ยคนนี้กล้ามากเลยอ่ะเคมีช่วงท้ายเหรอ
ผมอัด คือไอ้ช่วงม สี่ ม ห้าเราเรียนตามที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อันนั้นก็ก็ปกติแต่ม หกอ่ะผมเหมือนขี้เกียจเรียนผมเลยไปลงคอร์สเอ็นทีเดียวอัดทีเดียว
อ่ะทีเดียวชีวะเมื่อกี้พูดไปละตอนเอาสังคมนิดนึงสังคมอะยากมันมีปัญหาที่แบบโหเด็กหลายคนอ่ะไม่ถึงสามสิบเลยนะคือตายแบบนอนจบเลิกอะไรเงี้ย วางยังไงอะตอนนั้นทำ
จริงๆคือ plan ผมอาจจะไม่ได้ดีนะแต่ว่า
อ่าอ่าไม่เป็นไรแชร์ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คือผมผม ผมรู้สึกว่าสังคมเป็นวิชาที่ไม่ใช่ทำมากได้มากอะมันเป็นวิชาที่ขึ้นกับห้องสอบขึ้นกับคนออกข้อสอบขึ้นกับความรู้ว่าเราจะจูนตรงกับเขาไหมสมมติข้อสอบมันมีวงใหญ่เท่าเนี้ยแล้วข้อคนออกข้อสอบออกตรงนี้ถ้าเราอ่านตรงเนี้ยแต่เราอ่านเยอะกว่าคนที่อ่านตรงนี้นะแต่มันออกไม่ตรงกันอะเราก็คะแนนน้อยกว่าเขา
อ่า มันก็ไม่ เออ ก็จบ อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันวิชาวัดดวงหน่อย
อ่าอ่าอ่าเหมือนจริยธรรมความแพทย์จริยธรรมความแพทย์คือต้องจูนตรงกับคนออก
ๆ อ่ะด้วยความที่ผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยผมก็เลยเลือกมาครูหนึ่งแล้วก็เรียนไปเลยแล้วก็อัดอัดเนื้อหาไปเลย
อืม อ่า
ก็คือเขาให้เท่าไหร่ผมยึดแค่นั้นแหละแล้วผมก็เชื่อมั่นศรัทธามันเอาเท่านี้แหละครับคือในเมื่อ content เราไม่ได้เยอะเราไปเอา content จากโจทย์เลยข้อสอบเก่าผมคิดว่าถ้านับจำนวนปีเนี่ยสังคมน่าจะเป็นวิชาที่ผมทำเยอะที่สุด
ข้อสอบเก่าใช่ไหม
เพราะผมเออผมจำคำตอบจำวิธีคิดจากข้อสอบเก่าเลยนอกจาก content ที่ผมมี
อืม เมื่ออ่านหนังสือไม่เยอะก็ทำทำโจทย์เยอะๆ
ก็ทำโจทย์เยอะๆใช่
ทำโจทย์เยอะนี่คือนี่คือ key นะไม่พี่ว่านี่คือ key ของเรานะอ่านไม่เยอะแต่ทำโจทย์เยอะทีนี้ไทยสังคมละเคมีบ้างเคมีเคมีเคมีใช้ดักเดียวกันเลยปะ
เคมีไม่ไม่เชิงครับเคมีมันมีความยากในตัวมันเอง
อ่าอ่า
คือเคมีเป็นข้อสอบ speed test อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าแก้ปัญหาไงแก้ปัญหาให้เราฟังหน่อย
ผมเริ่มจากเนื้อหามันต้องแม่นผมว่าการทำข้อสอบ speed test ให้ดีมันต้องอ่านปุ๊บเรารู้เลยว่าอย่างน้อยมันต้องรู้ว่าบทอะไรแล้วใช้อะไรมันแปลว่าเราต้องเนื้อหาแม่นมากๆแล้วก็โจทย์เยอะๆเคมีก็เป็นวิชาที่ผมทำโจทย์เยอะเหมือนกันค่อนข้างเยอะ
ทำโจทย์เยอะตอนนั้นเคมีเริ่มประมาณช่วงไหนนะ
น่าจะม ห้าขึ้นมหก
มห้าคือบอกคือปิดเทอมเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เร็วเหมือนกันนี่คือนี่คือวิชาท้ายๆแล้วนะ
แต่ผมผมจะไม่เรียนเนื้อหาครบอะ
เห็นด้วยนะคะพอพอน้องขึ้นมหกแล้วอ่ะมันต้องเข้าคอร์สเอ็นแล้วมันไม่ควรไปเก็บเนื้อหาแบบย้อนหลังแล้วมันเสียเวลายื่นจุฬารอบแรกตั้งเป้าเอลเจ็ดนะคะจริงได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ได้เจ็ดจุดห้าครับ
เจ็ดจุดห้าเห็นไหมเออพี่เขานั่นอยู่นะ บี แมท โอเคไหม
ได้สิบเจ็ดจุดสาม เอ ครับผมก็ผ่านรอบแรกครับ
อ่า ผ่านรอบแรกเห็นไหมผ่านนะคะแนนสูงอ่ะผ่านอยู่แล้วล่ะอ่ะแล้วไงต่อนะไปติด
ไปตกสัมภาษณ์ครับ
ต้องสัมภาษณ์ <laughs> สัมภาษณ์นี่คือจริงจังเลย
สัมภาษณ์แบบว่าสัมภาษณ์จริงจังเลยแบบมีเป็น เอ็ม เอ็ม ไอ ครับ
เออ เอ็ม ไอ ก็ถามหลายอย่างนะ
ใช่
เมเนจความรู้สึกตัวเองยังไงหลังรอบแรกไม่ผ่าน
อันนี้อย่างแรกก่อนที่จะเล่าเรื่องว่าเรา manage ยังไงคือเหมือนต้องขอบคุณช่วงที่เตรียมตัวก่อนหน้านี้มาด้วยจริงๆผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าไม่ได้รอบแรกอ่ะเรายังพอมีพื้นไปสู้รอบสาม
อ่า
อยู่แล้วแต่ว่าถึงจะพูดอย่างนั้นก็คือครับคือตอนตกรอบแรกมันก็เหมือนเสียใจเนาะรอบหนึ่งมันก็เป็นที่ที่ให้มหาลัยเลือกเด็กคือมันมันแฟร์อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราติดไม่ติดอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของมหาลัยที่จะเลือกเราหรือไม่เลือกเรา
อ่า เออ
อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมคิดได้
อืม
ว่าว่าเราไม่ต้องไปเสียใจกับผลที่เกิดขึ้นเราจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าผมไปยื่นรอบแรกผมอาจจะไม่ได้ฝึกจิตอาสาไม่ได้
อ่า อ่า
ไม่ได้ฝึกไปดูห้องแลบหรืออะไรพวกนี้
อ่า
มันมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วในการเตรียมรอบหนึ่งส่วนเราชนะไอ้ความเสียใจนั้นได้ยังไงก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับรอบหนึ่งทั้งหมดถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากันหมายถึงว่าถ้ารอบสามมันไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่ากัน
อ่า ค่อยว่ากัน
เราก็ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนให้มันดีที่สุดอะครับคือถึงแม้ว่าเราจะหวังไว้มากว่าเราจะติดรอบหนึ่งแต่ในใจผมคิดไว้อยู่แล้วพยายามจะคิดพยายามจะบอกตัวเองว่ามันก็มีโอกาสไม่ได้มันมันมันค่อยๆหล่อค่อยๆให้ไอ้ความคิดเนี่ยมันโตขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อวันหนึ่งที่เราไม่ได้จริงๆมัน จะได้ไม่เสียใจขนาดนั้น
ใจ
มันมันต้องค่อยๆปลูกอะครับแต่จริงๆมันตอนนั้นมันก็สู้สู้ความหวังว่าเราติดไม่ได้หรอก
เสียใจ อ่าค่อยฝึก อ่าอ่าเราก็เสียใจแหละทำยังไงตอนฝึกก็ไปพักผ่อน หรือว่าอ่านหนังสือต่อเลยฮึดสู้เลย
ตอนนั้นพักครับก็ยังไม่ทำอะไรแบบว่าขอขอสักวันหนึ่งก่อนไปทำอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับวิชาการเลยไปกินไปเที่ยวอะไรก่อนเลยแล้วก็ค่อยกลับมาแบบวันนี้จะอ่านหนังสือแล้วนะแบบไม่ไม่ไม่ได้พูดคำนี้นานมากๆแบบโอ้จะเริ่มอ่านหนังสือแล้ว
ไม่ทำอะไรพักก่อน อ่า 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 อันนี้คือจริงจังละ
จริงจังละ
ผ่านรอบหนึ่งไปทีนี้พอมันโฟกัสรอบสามรอบสามนี่คือทุกวิชาแล้วเจ็ดวิชาหลักไปละ เอาฝั่งความถนัดแพทย์บ้างความถนัดแพทย์เนี่ยมีสาม part ถูกไหมเชื่อมโยง ไอ คิว แล้วก็จริยธรรมเอาทีละ
เนี่ยครับ
part ก่อน part แรก เชื่อมโยงทำยังไงเชื่อมโยง
เชื่อมโยง
เต็มไหมเต็มไหม
เชื่อมโยงเต็มครับ
เต็มเชื่อมโยงเต็มร้อยนะคะ
วิชาเดียวที่เต็ม
พี่แมนฝีมือพี่แมน <laughs> ฝีมือพี่แมนนะอ่ะเตรียมตัวยังไงเชื่อมโยง
เชื่อมโยงผมว่าสำคัญสุดคือเราต้องรู้เกณฑ์ข้อสอบหมายถึงว่าวิธีการทำไอ้พวก เอ เอฟ
อ่า
การวง เก้าเก้า เอช อะไรพวกนี้อันนี้เราต้องรู้อันนี้ผมว่า basic ที่สำคัญที่สุด
อ่า basic ในการทำ
หลังจากนั้นคือไปดูการหลอกของโจทย์อันนี้สำคัญเป็นอันดับสอง
การหลอกของโจทย์
คืออย่างอย่างตอนเรียนพี่แมนเขาจะมี bullet point อะครับเวลาเราทำเราก็จะเช็คอยู่เรื่อยๆผมว่าเชื่อมโยงสำคัญคือทำโจทย์ครับแล้วก็ควรเป็นโจทย์ที่ verify แล้วว่ามันใช้ logic เดียวกับคนออก
อ่าโจทย์ต้อง
อันนี้สำคัญผมว่า
verify
ครับว่า
โจทย์ต้องดี
โจทย์โจทย์ต้องใช้ logic เดียวกัน
ต้องเป็นโจทย์ logic เดียวกันคือโจทย์แต่งมั่วๆไม่ได้
เพราะว่า การทำเชื่อมโยงเนี่ยมันห้ามคิดไปเอง ห้ามคิดไปเองแล้วก็ห้ามคิดน้อยกว่าโจทย์ต้องคิดพอพอดีกับโจทย์เลย
อ่าครับเออ
แล้วบางข้อบางปีเนี่ยผิดจุดหนึ่งก็หายไปยี่สิบคะแนน
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าอันเนี้ยการทำโจทย์ที่ verify แล้วมันสำคัญที่สุด
อ่าฝึกโจทย์ฝึกโจทย์โจทย์ต้องดีแล้วก็ฝึกโจทย์อ่ะ
ใช่ครับ
part พี่แท็บ part ของใจ
ก็เอาเอาปีก่อนๆที่ไม่ใช่ปีนี้แล้วกันเพราะปีเนี้ยเปลี่ยนแนว
อ่า เปลี่ยนแนว
ใช่ปีก่อนๆถ้าเอาปีปีปกติครับก็ทำโจทย์เยอะๆมันมันจะรู้อย่างเช่นมิติสัมพันธ์เนี้ยเราจะมีเหมือนวิธีการเช็คในหัว ว่าถ้าเจอโจทย์เนี้ยเราจะลองแบบเอามาลบกันไหมลบกันไม่ได้เราลองยกกำลังไหมเราลองคูณสามบวกหนึ่งอะไรพวกนี้ไหมแล้วเราจะทำโจทย์พวกนี้เร็วๆ
อ่า อืม
ส่วนโจทย์ที่เป็น อ่าชาวมอต้นนะครับอันนี้ผมว่าฝึกบ่อยๆมันจะเร็วเองส่วนส่วนปีเนี้ยที่มัน
อ่า
จะเปลี่ยนแนวอะผมว่าอันนี้ก็บอกอะไรไม่ได้อะมัน
เออคาดเดาไม่ได้จริง
เหมือนเขาก็บอกว่าใกล้กับ บี แมท
คาดเดายากเออถามนิดนึงความรู้สึกตอนที่มันเปลี่ยนแนวเลยอะคือพี่อะรู้ว่าข้อสอบ ไอ คิว จะต้องเปลี่ยนแต่เราจะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่หรือเขาจะคงสภาพเดิมเท่าไหร่เขาไม่เขาไม่ได้บอกรู้ว่ามันต้องมีการ
ครับ
minor change เรื่อยๆ
ตอนแรกผมก็เข้าใจแบบพี่วิเวียนว่ามันจะ minor change แต่สำหรับผมเข้าไปคือ major change เลย
major change เลยนะ major change เลยเพราะมันมันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่ก็เข้าไปจริงๆงงเลยนะแบบช็อกไปก็นาทีสองนาทีอะก็เลยเริ่มสแกนข้อที่ใกล้เคียงกับปีเก่าๆมันมันก็พอมีอยู่นิดนึงไปเริ่มทำจากข้อพวกนั้นก่อนอย่างน้อยให้มันเหมือนมีคะแนนในมืออะ
ฟิลเลย อ่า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 
แล้วก็พอพอเริ่มบวกเริ่มมันก็เริ่มอุ่นใจแต่แต่มันก็ไม่อุ่นอีกทีตอนที่กริ้งดัง
มันกลิ้งดังคือเครียดละทำไม่ทันทำทันไหม
เครียดละ ทันครับ
ทันแต่ว่า speed test ดีมากนะเพราะปีมันเนี้ยปัญหาคือทำไม่ทัน
อันนี้ผมว่าแล้วแต่สไตล์บางคนน่ะตั้งใจว่าทำไม่ทันแต่ข้อที่ทำอ่ะให้มันถูกแบบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ของผมคือทำทันไว้ก่อนถูกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอทำทันก่อน
อืม อ่าทำทันก่อนทำทันก่อน
แล้วแต่คนผมก็เลยทำทันด้วยด้วยหลักคิดแบบนี้
ส่วนจริยธรรมล่ะคะ
และทำคะแนนน้อยสุดเลยครับ
เป็นเรื่องปกติที่หนึ่งประเทศจริยธรรมได้หกสิบสองเอง
<laughs> โอ้ผมน้อยน้อยกว่านั้น
สูงสุดของ คือหนึ่งจริยธรรมปัญหาต้องบอกก่อนว่าข้อสอบพูดไม่รู้เรื่องถูกไหม
ผมว่ามันมันมันคิดแล้วทะเลาะกับตัวเองอ่ะ
เออใช่ทะเลาะกับตัวเราบางครั้งเราก็อยากตอบเป็นตัวเราพี่คิดว่าเราตอบเป็นตัวเรา
ใช่บางบางทีก็เป็นอย่างนั้น
เป็นตัวเรามากไป
แล้วก็ไม่เวลาทำเสร็จก็เหมือนจะคิดว่าเออหรือข้อนี้ตอบอันนี้ดีวะแต่ไม่อยากแก้แล้วอะไรประมาณเนี้ยก็
อืม
ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ
พี่ว่าตอบเป็นตัวเองอ่ะดีที่สุดในความเห็นพี่นะสุดท้ายอ่ะจะทำคะแนนเยอะมันต้องมาการฝึกทัศนคติจริงๆอ่ะซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทำโจทย์เยอะถูกไหม
ใช่
ทำโจทย์เยอะก็ไม่ได้ทัศนคติดีขึ้นอ่ะมันต้องจิตอาสาเยอะๆต้องคนแบบคิดถึงคนอื่นเยอะๆอ่ะดีที่บอกมันเป็นข้อสอบที่วัดทัศนคติการเสียสละจริงๆอ่ะทีนี้ ถ้าสมมุติว่าจะให้แนะนำรุ่นน้องปีต่อมาว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่พี่อ่ะคิดว่ามันสำคัญมากเลย
ผมมีเหมือนฝากสองข้อใหญ่ๆคือนอกห้องสอบกับในห้องสอบ
อ่ะ
นอกห้องสอบอะผมผมมีสามข้อที่ผมยึดเลยหลักๆข้อแรกอะเป็นเรื่องสไตล์ตัวเองคือเราต้องรู้ตัวเอง
อืม
ข้อสองคือเราต้องวางแผนให้เข้ากับสไตล์ตัวเอง
วางแผนเข้าสไตล์
แล้วข้อสามคือความเชื่อคือเชื่อมั่นในตัวเองกับแผนที่เราวางไว้ผมเริ่มจากข้อแรกก่อนคือเราต้องรู้ไลฟ์สไตล์ตัวเองคำว่าสไตล์นี่คือผมหมายถึงทุกอย่างเลยตั้งแต่สไตล์การเรียนก็คือถ้าเราเป็นคนที่ชอบเรียนสดอยากให้คนอื่นมาคุมเวลาเราก็ให้ลงสด
ลองกด
ถ้าเป็นคนที่ชอบความ flexible อะครับแล้วก็ชอบคุมเวลาตัวเองก็เรียน self หรือไม่ก็ถ้าเป็นคนที่ชอบเรียนเนื้อหาเดิมหลายๆครูให้ครูคนอื่นช่วยทวนก็อาจจะต้องแบ่งเวลาดีๆเพื่อให้เรามีเวลาพอเรียนหลายๆครู
อ่า
แต่อย่างของผมก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งก็คือชอบเรียนครูคนเดียว
อืม
แล้วก็เหลือเวลาไว้อ่านเองหรือไม่ก็จำจากโจทย์จำจากที่เรียนเลยอันนี้มันก็เป็นสไตล์คนคร่าวๆประมาณนี้อันนี้คือข้อแรกข้อสองคือการวางแผนก็คือจะมาคู่กันเลยก็คือเราต้องวางแผนให้ดี
ตาย ตาย
อย่างผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเรียนหลายๆชั่วโมงต่อวันก็จะเซตเวลาพักกับเวลาเรียนให้มันแทบจะสลับสลับกันเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนไม่ชอบทำตามแผน strict มากเกินไปสำหรับคนที่คล้ายๆผมอ่ะก็อาจจะวางแผนคร่าวๆเป็นรายสัปดาห์แล้วก็อาจจะมีหนึ่งวันที่เอาไว้แก้ไขข้อผิดพลาดหกวันที่เราเรียนไม่ทันอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสองข้อหลักๆส่วนข้อสุดท้ายอ่ะเป็นข้อที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งของสองข้อแรก
อ่า
คือเราต้องเชื่อมั่นว่าแผนที่เราวางไว้อะมันพอแต่มันเป็นการเชื่อที่พร้อมจะปรับอะครับเราต้องพร้อมปรับด้วยแต่ที่ผมให้ความสำคัญกับข้อสามมากๆเลยก็เพราะว่าหลายๆครั้งอะเราจะได้ยินเพื่อนว่าเอ้ยเขาไปเรียนคนนี้กันเขาเรียนอย่างงู้นเขาทำโจทย์ไปขนาดนี้คือถ้าเราไม่ได้เชื่อมั่นกับแผนการเราขนาดนั้นเราจะสติแตกจริงๆแล้วเรามีครูของเราอยู่แล้วอะที่มันคลิกกับเราแต่เราดันไปเชื่อคนอื่นเพราะว่าเราสติแตกกลายเป็นว่าเราเสียเวลาด้วยเสียพลังงานเสียสภาพจิตใจอะครับโดยโดยที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอันนี้คือสามข้อที่ผมอยากจะฝากไว้ส่วนในห้องสอบเนี่ยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเด็กที่จะสอบทุกคนควรทำคือต้องไป
อืม อืม อยาก
pre-test pre-test แนะนำให้เป็น onsite แบบสอบจริงๆไปเลยมันก็มีหลายที่ที่จัดนะครับ
อ่า
อยากให้ไปทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งอย่างแรกที่มันรู้ได้เลยคือเราอ่อนวิชาไหนณเวลานั้นซึ่งเราจะกำหนดแผนได้ถูกว่าเราจะพัฒนาตรงไหน อย่างที่สองคือให้ไปรู้ความกดดันจริงๆในห้องสอบ อย่างของผมอะถึงแม้ผมจะเคยสอบอะไรมาเข้าไปจริงผมก็กดดัน ถึงแม้จะเป็น mock แล้วก็อย่างที่สามอะการที่เราได้ไปสอบในห้องมันทำให้เรารู้ว่าเราเข้าไปอะเราจะอารมณ์ยังไงแล้วก็วางแผนยังไง แล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยากฝากคือ มันไม่ใช่ทุกคนจริงๆตัวผมเองด้วย ที่จะเก็บเนื้อหาทั้งหมด ไม่ว่าจะ plan ไว้หรือไม่ได้ plan ไว้อะครบ อยากให้คิดไว้เสมอว่าวันที่เราสอบอะในวันนั้นอะเทียบกับทุกคนแล้วเราเก่งที่สุด
มีกำลังใจตัวเองอะ
ใช่เราเราเก่งที่สุดเลย ไม่ว่าเราจะเก็บมาแค่ไหนเหลือแค่ไหนก็ไม่รู้แต่วันนั้นเราเก่งที่สุด
แต่เรานะเราเราเก่งสุดละเราพร้อมสู้ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเห็นไหมวันนี้นี่คือแบบเจ๋งมากเลยอะคือคือนี่คือแนวคิดของในที่หนึ่งลูกต้องอย่างงี้สุดท้ายเลยก่อนกลับบ้านวันนี้สายมูของ
เก่งสุดละ ใช่
<laughs> คือคนดูรายการพี่ส่วนใหญ่เนี่ยนะเน้นสายมูพี่อวยพรหน่อยเลยแบบให้กำลังใจอวยพรน้องเต็มที่เลย
ก็อยากให้น้องๆเตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้เป็นตัวของตัวเอง สอบให้เป็นตัวของตัวเอง ทำทุกอย่างให้เป็นตัวของตัวเอง เดี๋ยวผลลัพธ์อะมันจะออกมาในแบบที่น้องยอมรับได้เอง
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้นี่ได้ประโยชน์มากคือเฟรมมาให้มุมมองแบบมันคือมุมมองที่ดีมากแล้วเป็นผู้ชนะในเกมไงมาเล่ามันก็จะได้เห็นข้อมูลดีๆแล้วก็ประยุกต์กับแผนได้ดีมากเลยขอบคุณมากจริงๆนะคะขอบคุณแทนน้องๆด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้พี่กับพี่เฟรมก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ